มาจ้ะทุกคนทอดโรตี โรตีอันนี้ก็เป็นเป็นท่านโดรินะคะบ่แม่นโรตีที่ใส่ไอ้ ใส่นมจ้ะ เออเกือบซ่า โอ้ยสิเป็นลม หลังจากนั้นเฮาก็สิมาไงบักทุเรียนกันนี่ อืม ทอดสิเฮ็ดสิเฮ็ดกรอบๆจักหน่อย อันนี้คือเหล็กนะคะทุกคนกระทะเหล็กนะคะ ถ้ากระทะเทฟลอนบ่สมควรที่จะใส่อันนี้ควรจะเลี่ยงนะคะทุกคน นี่ มันก็สิบ่โพงคือที่อาบางเฮ็ดแถวบ้านเฮาเนาะ <laughs> แซ่บๆเด้อทุกคนหอมๆแหม นี่ นี่ ควนตรวจตรวจแล้วพี่น้องควนตรวจตรวจนี่กรอบแล้วนะคะเนี่ยกรอบแล้วนั่น โอเคจ้ะทุกคน นี่เลย มาเดี๋ยวไปกินกันจ้า มาจ้ะทุกคนบานี้ทอดโรตีเรียบร้อยแล้วนะแม่ตู่มาเด้อมาเด้อสีใส่นมน้ำนี่ อันนี้เพิ่นกินกับแกงแต่แม่ตู่สามารถ หยิบมาผิด ทอดใหม่ๆเลยล่ะใส่นม ใส่นมเยอะๆ แม่ตู่มักกินอยู่ได้แม่งอันนี้ นี่ มาเด้อจ้ะมาเด้อ โยกมา โยกมาตลาดนะนะ แม่ตู่ก็สิกินมันแข็งๆนี่แหละกินกับซ่านี่จ้ะกินกับซ่าเฮานี่แหละ อืม ซ่าอย่างเดียวบ่พอเด้อบักอ่าบักทุเรียนเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง นี่บักทุเรียนแม่ตู่ มึงอย่าจื้อบัดนี้ <laughs> เอาให้มันไขมันจุกไปเลยตายพี่ดีกว่าตายจอยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ทุเรียนแม่ตู่ เดี๋ยวแต่ว่าสิกินอันนี้ก่อนเนาะกินกินบักโรตีก่อน บักทุเรียนเดี๋ยวเฮาจัง มาเด้อมาเด้อนี่นี่นี่ ขออนุญาต แข็งแข็งเด้อทุกคนนี่อุ้ยกรอบดีดี อืม ไข่นมหวานหวาน ว่าเขาทาอยู่ด้วยนี่ ว่า ทอดกรอบๆ หันบ่เกรงใจสิกินสองตอน แต่ว่าบักทุเรียนครึ่งโลยังอยู่นี่นะ อืม ผมก็เก็บบักเขือแล้วเนาะบักเขือเทศพ่อตู้ แดงสุกเต็มต้นเลย แล้วแม่ตู้ก็ไปหาอัน หั่นอันอันเสือกเสือกเขียวๆเนาะแม่ตู้มาเฮ็ดห่านบักอึ ออกหน่วยหลายหน่วยเหรอทุกคน แนวปลูกทั้งระเบียงเนาะ อืม ภูมิใจเสนอมากทุกคน เพิ่นบอกว่า เพิ่นเขียนแป้งว่าทันโดริ ก็อารมณ์นั้นน่ะทุกคน อืม ฝากไปก่อนละนุ่น อืม บางคนเอาน้ำตาลเอาน้ำตาลมาหยอดน้ำก็ได้ อืมไง แต่มันอยากเฮีย หัว เบาหวานสะดุ้งแท้ๆเลยทุกคน <laughs> อืมหอม อืม สบายสบายเด้อแม่ตุนอ่ะ อืม ชานมเย็น ชานมเย็น three in one น่ะสั่งมาจากบ้านเฮาพุ่นล่ะเออสั่งมาเอามาเอามาส่งกิน หน้าร้อนเยอรมันก็ร้อนหูดับเด้อ หน้าหนาวก็หูดับคือกัน อืม มาเด้อจ้ะ มักทุเรียน แม่ตู้เพาะไว้คักนึง เดี๋ยวจังจะเอาลงดินให้เบิ่ง ตอนนี้กระถางนะทุกคนแต่ว่าบักมังคุดงามงาม นั่งแต่บักกะตอนมาท่านได้ออกแตกใบน้อยๆน้อย อืม คันเฮากินแซ่บเท่าอย่างเนาะทุกคนเนาะ คันกินแซ่บเนี่ยก็ ใครละมีดผู้ขา อืม กินแซ่บเป็นสัญญาณที่ดีนะคะทุกคน อันนี้โอ้เม็ดมันหน่อยแท้ เม็ดน้อยปลูกบ่ได้ดอกนี่ <laughs> ปีนี้แม่ตู่กินทุเรียนคักๆทุกคน ตาเผิงหน่อยแม่ตู่ว่าแซ่บ อืม ไปสั่งภูเขาไฟมากิน ทุเรียนภูเขาไฟบ้านบ้านยายม่วงเด้อทุกคน ไปเบิ่งเด้อบ้านยายม่วง อยู่ศรีสะเกษอ่ะ ทุเรียนภูเขาไฟน่ะขึ้นชื่อ ดังเป็นของของดี อืมแมงวัน อืม นึกอยากกินบักทุเรียนเชื่อมทุกคนเพิ่นว่าเอาบักทุเรียนแก่ๆไปเชื่อม อืม แปะตาย <laughs> แปะตาย ฝนจะตกแล้วบ่ตกแล้ว เขาคั่วแน่ลงคั่วแน่ แม่ตู่ก็อยู่ไป อืม อยู่เมืองไทยมันก็แพงเติบอยู่ แต่ว่าส่งออกมาก็ต้องแพงเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าแต่บักทุเรียนดอกทุกสิ่งทุกอย่าง อืม บักทุเรียนสงสัยแม่ตู่ต้องจอดหน่วยเดียวแท้เม็ดเดียวแท้เลยทุกคน ก็จะกินบ่เบิดดอก มันโพดแล้วนะ กรอบดีขนาด แม่ตู่อยากลองกินเอ่อ กินซอยจุไหม ถ้าแม่ตู่บ่กินดิบ บ่กินอยากคิดว่าอยากลองแต่คือสิกินบ่ได้ดอกเพราะว่าบ่มัก แต่มักเบิ่งเด้ มักเบิ่งเห็นเห็นเพื่อนเพื่อนในช่องบ้าน YouTube หลายบ้านเพิ่นเพิ่นพากันกินแม่ตู่ก็ อยากลองเบิ่ง แล้วก็บ่บ่กล้ากิน แต่หากมักเบิ่ง อ้าว เด้อจ้าทุกคนเดี๋ยวจังมาเจอกันใหม่